ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน นิ่วในไต
ครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพ มีผู้ป่วยหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเพิ่งป่วยเป็นโรคไตเสื่อมหรือเป็นโรคไตเสื่อมมานานแล้วนะครับ จะมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะมาบอกผู้ป่วยไตเสื่อมทุกๆท่านเลยนะครับว่าคนที่ป่วยเป็นโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับ มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ แต่โรคไตมีหลายประเภทนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกให้ทุกท่านฟังนะครับว่าโรคไตประเภทไหนบ้างที่สามารถรักษาแล้วหายขาดกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ครับโรคไตชนิดแรกนะครับก็คือท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเป็นนิ่วที่ท่อไตนะครับหรือเป็นนิ่วในไตหรืออาจจะมีนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับถ้าเกิดท่านเป็นกลุ่มเหล่านี้นะครับอาจจะเริ่มมีอาการปัสสาวะขาดปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะไม่ออกหรือมีอาการเริ่มปวดหลังบ้างแล้วนะครับอันนี้นะครับท่านอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของการเป็นโรคไตแล้วนะครับแนะนำว่าถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับให้รีบไปพบคุณหมอนะครับแล้วรีบไปตรวจนะครับเพราะว่าถ้าท่านเพิ่งเป็นใหม่ๆนะครับนิ่วในไตเนี่ยอาจจะมีภาวะแค่ก้อนเล็กๆเองนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสรักษาแล้วก็หายขาดกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับเพราะว่าคุณหมออาจจะรักษาด้วยการให้ยาสลายนิ่ว ถ้าเป็นนิ่วก้อนใหญ่ๆนะครับ คุณหมออาจจะใช้คลื่นกระแทกนะครับ เพื่อให้นิ่วมันเล็กตัวลงแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเป็นโรคไตนะครับที่เกิดจากนิ่วเนี่ยก็มีโอกาสรักษาหายขาดได้ 100% ครับ
ผมเป็นหมอโจเซฟที่มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปีในการรักษาผู้ป่วยไตที่โรงพยาบาลโคลัมเบีย ผมแนะนำให้ทุกคนรู้จัก Neysure Gold ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและดีที่สุดเพื่อช่วยปรับปรุงการทำงานของไตในปัจจุบันในสหรัฐอเมริกา Neysure Gold ช่วยสลายนิ่วในไตที่ยืนยาว ป้องกันก่อตัวของนิ่วในไต และช่วยกำจัดนิ่วออกจากร่างกายโดยไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด จากการวิจัยของสมาคมระบบทางเดินปัสสาวะแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบว่า 83% ของผู้ที่มีอายุ
Of the stones.
30 ปีขึ้นไป จะมีปัญหาเกี่ยวกับนิ่วในไต และนิ่วในทางเดินปัสสาวะ
Focused shock waves are then transmitted to the stone through the skin.
นิ่วในไต ที่สะสม อยู่ในร่างกายเป็นเวลานาน จะ ทำให้ไตเสียหายปิดกั้น
The stone absorbs the energy of the shock waves
ทางเดินปัสสาวะ และมี โอกาสทำให้ไตวาย
and breaks into pieces as small as grains of sand.
ได้สูง เราวิจัยและสร้าง Neysure Gold โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาไต นิ่วในไต และนิ่วในทางเดินปัสสาวะ มีชีวิตที่มีสุขภาพดี Neysure Gold ใช้เทคโนโลยีไฟโตโซม เพื่อช่วยให้ร่างกายเพิ่มความสามารถในการดูดซับสารอาหาร โดยมุ่งเป้าไปที่สารออกฤทธิ์ไปยังบริเวณที่ต้องการการฟื้นฟู Neysure Gold มีสารสกัดจากเศษที่ช่วยลดขนาดของผลึกแคลเซียมออกซาเลตที่ก่อตัวเป็นนิ่วในไต นอกจากนมแล้วไอโซเม็ดน้ำตาลยังใช้ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในร่างกายอีกด้วย Neysure Gold ช่วยลดและรักษาระดับครีเอตินและยูเรียให้คงที่ลดโอกาสการเกิดนิ่วในไตอีก 70% Neysure Gold น้ำนมเหลืองเป็นผลิตภัณฑ์นมบุกเบิกรายแรกในสหรัฐอเมริกาที่ประสบความสำเร็จในการใช้เทคโนโลยีไพโตซอม ช่วยให้ร่างกายเพิ่มความสามารถในการดูดซับสารอาหาร สลายโครงสร้างของนิ่ว และฟื้นฟูการทำงานของไตโดยไม่ต้องผ่าตัด เปิดโอกาสใหม่ช่วยรักษาเหตุของนิ่วในไตและไตวายได้อย่างครบวงจร ด้วยคุณประโยชน์ที่โดดเด่น รักษาเร็ว ฟื้นฟู ยั่งยืน มีผลทันทีหลังจากใช้งาน 7 วัน Neysure Gold ได้รับอนุญาตจาก US FDA และ FAUA สมาคมระบบทางเดินปัสสาวะแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้รับการทดสอบทางคลินิกกับผู้ป่วยโรคไต 1,000 ราย และจำหน่ายนมได้มากกว่า 300,000 กระป๋องในสหรัฐอเมริกาและนิวซีแลนด์ ด้วยน้ำนมเหลือง 100% นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา Neysure Gold รับประกันการคืนเงิน 100% หากไม่ได้ผลหลังจากใช้ไป 1 เดือน หรือมีปัญหากับนม ด้วยประสบการณ์ 15 ปีในการรักษาผู้ป่วยโรคไต ฉันขอยืนยันว่า Neysure Gold เป็นทางออกที่ดีที่สุดในปัจจุบันในการช่วยผู้ป่วยทั้งฟื้นฟูการทำงานของไต และเสริมโภชนาการให้กับร่างกาย สั่งซื้อตอนนี้ หรือฝากข้อมูลไว้ด้านล่าง เราจะโทรไปแนะนำคุณเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์